สาธุสาธุปู่
ว่าถึงคู่เขาตกน้ำรู้ได้ ว่าคือให้ร้อยน้ำเหม็นจะโคตร
อืม
เห็นน้ำมาขืนหลายเนาะ
ครับ
เอานิ้วมือปู่ตาปู่คือปะคะ เอารับขัน รับขันนิ้วมือมือนี่ไปเที่ยวเหลืองน้ำเนาะ น้ำโขง มามวนอะไร
ครับผม ม่วนบ่ปู่
มวนน้ำไหล แห้งเนาะ
ครับ
น้ำไหลแห้งๆด้วย นั่งร่ำกับร่ำดีเนาะ
ลำดีบ่ปู่
โอ้สวยงามมากพญานาคว่า
ครับผม ถูกใจแล้วบ่ครับ
พญานาคว่าม้วนค่ะโอ้ยม้วนหนามาอีกแล้วอีนั่งหนาเอ้ยจังมาฮึกดีฮึกงามค่ะว่าค่ะ
อืม ครับผม
มาเป็นแต่ขะอ่อนเถอะว่าค่ะ มางามคักงามเลย มึกเอาภูงามงาม อ้างว่าถือชมดูนะ
ครับ
เปิดแต่รางวัลดูนะ
เป็นตาได้อยู่บ่ปู่
พญานาคว่า งวดหนามาอีกได้บ่ว่าค่ะ คือให้ตึกว่าค่ะ
โอ้
บอกก็พอว่าคือให้ตึก
ครับผม
แต่คือว่าหูจักคำว่าตึกนะ
ครับ
ทำไมมันเด็กน้อยเขาบอกกันว่าตึกเนาะ
<chuckles> ครับผม
ทำไมเขา ว่าถึงกลางร่างบ้าน
โอ้สมัยเก่าเอิ้นสิมจ้างติปู่
เนาะ คือให้ร่างบ้านนางงามว่าค่ะว่ามึงเอากูงามงาม
ครับผม
ป้า ไปคือ ไปคือคน องค์ปู่พญานาครับรู้แล้วลูกเด้อ
ครับผม
ไปร่ำสักการะบูชา เจ้าแม่ท้องมาก็ให้เด็กเด็กมากเลยว่า เขียนมาค่ะ คืองามโผล่ว่าค่ะถ้าอ่อนอีนั่งหลาพอละ
เขียนใส่ธูปนั่นแม่นแล้วบ่ปู่
งามคืองามแต่น้องมาคู่มาเป็นกับข้าวอ่อน ว่าข้าวอ่อนผู้ใดข้าวอ่อนจะมาคู่
โอ้ครับผม
เจ้าแม่ของงาม
สวรรค์แต่แม่ครู
งามว่าค่ะถ้าอ่อนหลายว่า
ครับผม
มาผู้จบผู้งามโพ ดว่าค่ะ
อืม
พ่อบอกว่าโอ้จะงามหมดเลย
บ่ได้สอนปู่ติปู่
อ้ากะอ่อนมาคู่งาม
<laughs>
พ่อว่าจะงามมองได้
ก็งามอยู่ดอกปู่
เปิดอาดปาก พอเดี๋ยวผมบ่เห็นหมองงามครับ แต่ว่าเจ้าแม่ของงามเพิ่งว่างามหลายเพิ่งมัก
ครับผม
อีนั่งหลาว่าค่ะ
โอ
ไป้คารวะบูชา จัดนางร่ำนางอ่อนไป
ครับ
โอ้จะมันถูกใจอีนั่งหลาหลายว่าจะงาม เพิ่นสะอื่นสะอ่อนเพิ่นนั่งชมอยู่นะ
ครับ
เบิ่งแง่งว่า
โอ้ครับผม
แง่งไปแง่งมาอีนางหลาก็เลยไปอธิษฐาน อีนางหลาละขอเพิ่นได้เด้อบ่ได้แท้
โอ้ อันโดดออกจากกล่องก็แม่นบ่ปู่
หักว่าค่ะ เป็นหักเห็นมาคู่ละเป็นหักว่าค่ะ
โอ้ ครับผม
โอ้ อดีตชาติปางก่อนเนาะเป็นลูกเพิ่นเนาะไปอยู่หันเนาะ
โอ้ ครับผม
มาผู้งามแท้ ว่าค่ะ โอ้สะอ่อนคือที่ด่าว่าค่ะ ก็เลยเขียนเลยให้เรื่อง
ครับ
อีนางว่า ขอบุญบารมีขอองค์เจ้าแม่ของนางว่าค่ะช่วยโปรดพาลูกหลานชาวลูกเด้อ ลูกขอได้ว่าเป็นงามคือว่าได้คือถูกใจก็โลกว่าค่ะ
ครับผม
ผู้จบผู้งาม ผู้ใดเบิ่งแล้วกับว่างามอีนางก็กับขี่ได้เพิ่นว่า
อืม
อีนางหนักว่ากับนาบูว่าค่ะ แต่ว่าชุดงาม เพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าหนาบ่งามว่าค่ะ
อา
หน้าบ่ยิ้มบ่ปู่
สงสัยจะไปเฮ็ดหนามา
<chuckles>
เนาะ
ครับ
มาถืออะไรถือหน้ากองกอน
สิบ่ได้ไปเฮ็ดหน้าใหม่อยู่ติปู่
หน้าก็เหี่ยงเหี่ยงว่าค่ะ เตี้ยก็เตี้ยว่าค่ะดาก็คอคอ คักแน่เนาะ
อือฮึ
จังนั้นมีจังแนวตีเนาะว่าค่ะ ตีเพื่อหักบ่จักบ่
จ้าปู่
เพื่อหักเพื่อก็เลยตี
จ้า
ครับ
จักบ่ หักลูกหักหลานถ้าอ่อนเมื่อนางหลังบอกไปคือว่าค่ะ
เห็น
หักหลายบ่มีแนวถือว่านะ
เห็นหว่านโปรยทานให้มาแต่สะออนปู่
หักหลายบ่มีแนวถือว่าคือเมื่อ เพิ่งจะอื่นถ้าอ่อนลูกหลานมา
ครับผม
ตีไปก็หักนะว่าจังตี
ครับผม
จ้าปู่
ขั้นคนช่างกันเขาบ่เว้าพุ่นล่ะมาว่า
จ้าจ้า
ครับ
ก็เลยให้ร่างว่างอึ้งร่างว่าจัก11 บาทว่าค่ะ
11 บาทบ่ปู่
ให้ไปค้ำไปคูณแล้วลูกเด้อให้ได้กลับขึ้นมาร่ำให้แม่อีกว่าค่ะ เจ้าแม่ของนางก็ได้ ให้เงิน11 บาทเป็นขวัญถุงขวัญไทยว่าค่ะ เบิ่งดูดิมันคือตรงกันค่ะว่า
ตรงครับปู่ตรงคักครับ
ตรงกับพ่อบ่ลืม
ตรงครับ
พ่อเบาผิดบ่ลืม
บ่ผิดครับ
บ่ผิดเรื่องน้องลืมเนาะ
ครับผม
สมควรพิจารณาบ่ลืม
พิจารณาครับ
เนาะ
ครับ
บาดนี้ลงเรือไปว่า
มันบ่ได้กลับพร้อมแหมปู่
องค์ปู่พญานาคเลยบาทองค์ปู่พญานาค
ครับผม
แห้งจะอ่อนหลายบาท
โอ้
ปลาตัวหนึ่งบ่อนอย่างแรงเลยปู่
กับเพื่อนนางระโดดมาชื่นชมบารมีให้ลูก
โอ้
ลูกตกใจลูกร้อง
ให้ร้านเห็น ขั้นว่าให้เป็นป่าขั้นให้เป็นงูกับสิตายหมด เรื่องนั่นน่ะ ให้เป็นป่ากับพ่อให้สะดุ้งสะดึงให้เห็นได้ไหมเนาะ
ครับผม
เห็น
ขั้นให้เป็นงูง่ายโดดขึ้นมาแล้วโอ้เรือหลุมบ่หลุมกระโดด อาจจะตื้อเหมือนเรื่องเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็เฮ็ดให้ได้เข้ามาแบบนั่งมา
โอ้สาธุสาธุปู่
งามว่าแต่นั่งรำมึงจะพูดโคกูงามแห้งสะอ่อนหลายอยู่ว่ะ งามคักงามแม่คือ
ครับ
น้ำก็เลิกลืมย่างบ่ถึงบ่
ครับผม
เลิกคักเลิกไงว่าพระธาตุกลางน้ำเดี๋ยวเฮ็ดจะปอ ป่าจุงกุมดู
อืม
เห็นพ่อป่ายจุ่มกุมนี่ล่ะปู่
เห็นพ่อป่าจุงกุมเพิ่นก็เลยให้ร่างบ้านนะ ร่างร่ำไปคือเอ้คนว่าค่ะ
ครับผม
ร่างร่ำไปคือเอ้คนงวดถึงมาจังไรก็มาร่ำให้พออีกแล้วว่าค่ะ มีจังร่างกูงาม เพิ่นก็เลยให้ร่างบ้าน ให้ร่างบ้าน ให้เป็นก้อนหรือ
ครับ
เงินเพิ่นเป็นก้อนเนาะ
สาธุสาธุปู่
ค่ะ
ถามว่าให้พอกันว่าให้พอกันไหม
ครับผม
เพิ่นเป็นยังคือว่าให้พอกัน
แล้วแต่บุญบารมีผู้ใดผู้มันเนาะปู่ ครับผม
ให้ว่าพอกันให้แม่คู่แบบนึงนะ
เป็นผู้นั้น
ครับ
แต่ว่าให้ร่างร่ำแบบนึงนะ
จ้าปู่
ครับ
บางแม่คู่ไปสักการะบูชาว่าค่ะให้เงินก่อนเงินแล้วลูก
ครับผม
ว่าค่ะ ให้เป็นขวัญถุงขวัญไทย
ครับ
แบกเมื่อไรบ่เนาะแม่คู่กระดาษว่าค่ะ
อืม
โอ้สาธุสาธุปู่
เพราะว่าเงินเป็นก้อนว่าค่ะ
ครับผม
จักก่อนล่ะปู่
เอาไปเก็บลูกเก็บหลานค่ะเด้อว่าค่ะเงินเป็นก้อนนะว่ามันเงินสมัยนี้เด้
ครับ
สมัยนี้มันเบาเนาะ
ครับ
จ้าปู่
แต่คือสมัยแต่คือโอ้เป็นก้อนได้
คือ ก่อนเห็นล่ะปู่
นะ สมัยแต่เก่านะ
มันใช่
หูจักบ่ว่าให้อีนั่งบาจักก่อน
ให้จักก้อน
จักก่อนจ้ะปู่
ให้คิดเอ็ดก่อน
11ก้อน
11 ก้อน
ให้แม่คู่คิดเอ็ดว่าค่ะ ทอกับเจ้าแม่ของมาก หักบ่ร่ำเอียงดอกว่าค่ะ
โอ
ให้ทอ้กันกับเจ้าแม่ของมากเพราะว่าหักคือกันเพิ่นว่า
ครับผม
ไปร่ำเทิงๆแล้วก็มาร่ำข้างล่างให้พอร่ำไปเด้อเทิงๆแล้วก็ข้างล่างร่ำ
ข้างเทิงแล้วก็ข้างล่างเนาะจ้ะปู่
มันมือของหม่องเลย
จ้า
เนาะแต่ว่าร่างร่ำบ่ได้คือกันเลยว่า
บ่ได้คือกัน
บ่ได้ทอกับแม่คู่นะแม่คู่ได้คลิปเอ็กก่อน
ครับผม ครับ
แม่ครูก็11 ก่อน
ได้คลิปเอ็กก่อนเพราะว่าเงินเป็นก้อน รู้ก็ว่าก่อนเป็นเก่าเลย
อืม
ผู้คิดเนาะอยู่เนาะ
ครับผม
แต่แล้วแต่ไผคือเนาะ
ครับ
เพื่อนให้คลิปเอ็กก่อน คือว่านั่งร่ำบา นั่งร่ำเนาะ จัดแถวให้เรียบร้อยองค์ปู่พญานาคจากประทานโชคลาภว่าค่ะ หันพ่อให้ ต้องไปร่ำร้ายว่าค่ะเพิ่นจำหน้าได้เหมือนกันนะ
จำหน้าได้เบิดแล้วบ่ปู่
อีร่างหนักหน่อยว่าไปก็ร้องมึง ไม่ได้ อีนางกองก่อยไม่ไปก็ไม่ได้ ต้องไป อีนางปัทมาก็ต้องไปอีนางนกแดงแดงตัวดีแห้งเลยไป
สาธุ
บ่ไปบ่ได้แล้วอีนางนกแดงแม่พอกับมากนะ
สาธุพ่อ
ฟ้อนงามบ่ค่ะอีนางนี่มาฟ้อนงามเท่ว่าข้างว่า
สาธุพ่อ
ดีอยู่รักเพิ่นมักอยู่รัก
สาธุ
อีนางนกแก่แม่งก็คือได้ไปอีนางร่ำได้ก็คือได้ไปเนาะ
สาธุพ่อ
อีนางนกอีนางนกบักม่วงทุกก็คือได้ไปจำมาว่าอีนางขาเหี่ยงก็คือได้ไป อีบักหัวหงองหรือว่าคือไปหนักเลยอีบักหัวหงอง เพิ่นเบิ่งบ่ออก
ครับผม
ถ้าเป็น
มันเป็นโตผู้โตแม่ว่าค่ะ หันว่าเป็นโตแม่มันคือเสียงคือผู้ชายว่าค่ะ
ครับผม
แปลว่ากับฟองงามเนาะ
ครับ
จ้า
อีร่างปากเบ้อ ก็คือเรียกปากเนาะ ปากเบ้อเบ้อของกากบอก
ค่ะ ทอด
อะไรอีร่างปากเบ้อ
ครับผม
กับอีบักหัวงอ เนาะ
ครับผม
ร่างร่าง ปัทมากับมือนะ ได้ไปจำมาได้มั้ย คือให้คนเราจักบาทจำไว้จำไว้จำไว้วันที่16วันที่16บ่ไปบ่ได้
ครับผม
จำไว้เพื่อคือให้คนละ19 บาท โอเคไหม
วันที่16บ่ไปบ่ได้
ให้19 บาท นั่งร่ำให้คนละ19เครื่องไม่คู่ให้11ก้อน เข้าใจว่าหาเงิน11ก้อน
ครับ
บ่แม่นหน่อยเลยยืม11ก้อน
ครับผม
โอ้ยได้หลายขึ้นหนัง หันแปลเป็นเงินปัจจุบันเนี่ยมันบ่แม่น11 บาทนะ
ครับ
มันเป็นก้อนเป็นเงาเป็นเด้อ
ครับผม
เป็น90 ล้านคุณนะ
เป็น90 ล้านติปู่
11ก้อน เป็น90 ล้าน ให้มากผัวพายข้าวมาหมดมาลูกเนาะ
ครับผม
ให้ลูกร้านได้โชคได้ราบได้โชคได้มาด้วยบุญบารมี ของแม่ครูแล้วลูก เพิ่งจัดสรรให้แล้วเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดคือต้องคลองรับเพิ่งกับประธานให้ ข้างเชื่อฟังถ้าเป็นเด็กดื้อว่ากัน เป็นเด็กดื้อและก็เป็นคนดื้อ รู้จักกินรู้จักท่านรู้จักแบ่งเด็กคือครอบครัวดื้อ เพิ่งจะให้รางวัลเรื่อยๆให้อีร่างหลังมาทางเดินนะลูกเรื่อยๆดีไม่ดีเรื่อยๆนะลูกนะ
ครับผม
จะได้ผูดท้ายข้าวลูกให้คิดรอยกันนะลูกนะ อ้างรักปัจจุปัจจัยมาลูกนะ อันนี้ปัจจุปัจจัยรวมบุญมากมา
ครับผม
ร้ายกูร้ายคนหายมือโขกมือหลับมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงมาลูกนะเฮงเฮงแล้วก็รวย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 ทุกคน มาลูกนะ อันนี้กับแม่
อืม
ผ่านทั้งช่อง อีนางแตงโม ชื่อว่านางกิติยา ถวายอีโพว่าค่ะขอโชคขอลาภขอโชคขอหมาน้ำเด้อพอเด้อเอาพ่อคือ ให้ลูกหลานได้รู้เรื่องเป็นทุกทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ ให้มือไข่มือกินมือข้า หักคอกัน บ่รังเกียจแล้วลูกเด้อ เฮงเฮงแล้วรวยรวยเฮาเฮงเฮาก็ได้เกเฮานั่นแหละ
FC นะจ๊ะ
อันนี้เอฟคือของอีรังรักค่ะเขียนร้ายคือร้ายเขียนมาก ร้ายผู้ร้ายคนแล้วลูกเด้ออวยพ่อให้มือโขกมือหลังมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าทั่วตา
FC แตงโมค่ะ
อันนี้เอฟคือของอีรังแตงโมลูกโตเบอร์ร้ายร้ายอีพ่อเขียนร้ายก็เป็นวัดบางครั้ง มือก็เป็นวัดคนก็เป็นวัดคือกัน เขียนได้คือได้เขียนมากแล้วลูกเนาะหายมือโขกมือหลังมือโขกมือหลังแล้วลูกเนาะไม่หยังเอง
โอ้
ให้สุขภาพแข็งแรงไม่อีหยังหัวชักหัว
หัวสักปวด
อ๋อ คือพวกคือเกิดเฮายืม
กระด้ง
ปากเขียวเฮายืม
กระโดด ครับ
โน้ตบุ๊ก
เอาวะ
หกอีกแล้วหกอีกแล้วหกอีกแล้ว
หกอีกแล้วบ่ปู โอ้ปูปัดมือบ่
อีหยังกับหกอยู่ห่างไว้ ข้ามันบอกหกมันบอกมันยืมนะ
ครับผม บ่หก
มันต้องหกหัวชักหัวขวางอยู่ห่างอันไหนก็ได้
ครับ
ไปเลี้ยงบักอย่างงามเลย
ขั้นหัวบ่ชักกับบ่ได้บ่ต้องเฝ้าหรอกคือใจเย็นใจเย็นเพราะปังนี้ไง
เรื่องอะไรอย่างงามเลย
เอาอีรังกอยกอยกอยอะไรมา
จ้าปู
เออหน่อยเรื่องนั้น
ฝ้าไว้ตัวหัวชัก ข้าเจ้าแขวบ่บุตรไทย
หัวสักปู
จ้าปู FC เพิ่นเสีย
เอฟคือร่วมบุญมาพ่อหลายคือเสียงเรื่องน้ำมาลูกเนาะ
จ้า
อาหารมือโขกมือหลักมือโขกมือหมันสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อห่างมือหรือใดคือผูกคือคนรำรำมือด้วยเฮงแล้วก็เฮงมือแรงเฮงเฮงหลาย
สาธุสาธุ
จ้า
มือแรงพ่อให้รางวัล
อันนี้จ้าปูต้นมะขาม
ต้มบักขามของอีนั่งน้ำป่ะ
กิ่งเพชรจ้าปู
อีนั่งกิ่งเพชร
เอาเฮ็ดเพาะจ้า
เห็ดเพาะน้ำบอก
จ้าปู
เอาให้มือโขกมือหลักมือโขกมือหมันสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อขอให้เงินไหลมาขอให้ทองไหลมาขอให้เจริญเจริญนะลูกนะหาพ่อรับให้ได้แล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุปู
นี่ปู
บอกกัน
ฝาก
อันนี้มันหนัง
น้ำหอมกับปัจจัย
ใช่ว่าปืน
ให้แม่ปู
ให้กู
น้ำหอมเฮ็ดจังไรบ่ใช่น้ำหอม